ไอ้ยะ ไอ้ยะมีคลิปด้วย โอ้ my god เออ เดี๋ยวโทโทโฮ ศัตรูมึงเละตุ้มเปขนาดนี้เลยเหรอวะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาตและก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Analog Horror Godzilla Suit นะครับอืม Godzilla Accident เหรอหรือว่า The Man in the Suit นะครับซึ่งก็มาจาก Channel Unknowing นั่นเอง คราวนี้น่าจะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ชื่อคลิปว่า Ghidorah ใช่ Ghidorah ไหม ผมอ่านถูกไหม เพราะว่า Godzilla Gojira อันนี้เป็น Ghidorah Suit Accident ถ้าจะไม่ผิดไอ้ไอ้คล้ายๆไฮดราแต่มันมีสามหัว อ่า เดี๋ยวเท้าความก่อนเนี่ยครับ Man in the Suit นี่ก็คือคนที่ใส่สูทโกจิรา Godzilla นะครับ แล้วก็หลอมรวมไปกับสูทอ่า คลิปต่อมาน่าจะเป็นมอสมอทราเหรอ ถ้าจะไม่ผิดไอ้ผีเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ ไอ้นี้รู้สึกว่าไข่มันดันมีชีวิตเนี่ยและนี่คือคลิปต่อมานั่นเอง มันจะเป็นยังไงนะครับ ไป เออ เออเสียงสะดุด เสียงตะกุกตะกักด้วย เฮ้ยผมไม่ค่อยชอบเลยฮะ
Nothing the screen has ever shown before can surpass the thrills of Ghidorah, the three-headed monster.
กีกิดราเหรอ กิดกิดรา อ๋อกีโดรากับกริดด้าอ่านี่ไงเห็นไหมล่ะ ชื่อมันจะแตกต่างกัน อ่าอ่า เหมือนไฮดราแต่มีสามหัวอะไรเงี้ย แต่ทะลึ่งมีปีก
From an atomic
โอ้เสียงหึ่งหึ่งนี่อีกแล้วอย่างกับแบ็กรูม โตโฮต้องอ่าระมัดระวังกว่านี้นะครับในตอนถ่ายทำหนัง เรื่องต่อไป โอเคตอนนี้เขาทำคล้ายๆกับ ครึ่งหนึ่งเป็นตุ๊กตานะครับเป็นสูตร เอ่อ เพื่อที่จะให้ Man in the Suit นะครับ confuse เอ่องงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อืม โอ้มีวิดีโอด้วยแฮะ ทางโทโฮนะครับได้ทดสอบ วัตถุดิบวัสดุไม่ใช่วัตถุดิบ <laughs> วัสดุใหม่นะครับที่แบบว่ารองรับ damage สูงๆได้รองรับ อ่าฮะ วัสดุนี้ประกอบไปด้วยตืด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 แล้วก็ตืดตืดตืด รองรับความเสียหายเออไอ้เราก็ทับศัพท์จนเคยตัว ในช่วงล่างนะครับรู้สึกว่าจะทำมาจากวัสดุที่แข็งแกร่งและทนทาน อือหือ อ่ามันต้องมีจุดอ่อนในตรงที่มันขยับได้ชัวร์ เออนั่นไง จริงด้วยนะครับ เป็นกึ่ง กึ่งเอ่อ puppet กึ่งตุ๊กตานะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้ใช้วัสดุเดียวกันกับข้างล่างไคจูตัวอื่นในเรื่องนะครับ จะเป็นตุ๊กตาหมดตอนนี้เนี่ยเป็นหุ่นกูก็เรียกซะตุ๊กตาเลย puppet ซึ่งพวกเขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาดจากเรื่องที่แล้วนะครับ จากไอ้ผีเสื้อมอทราตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตุ๊กตาหมด กึ่งตุ๊กตาสิอืมและคราวนี้ฉันจะไปยุ่งด้วยหรือใช่ใช่คำว่ายุ่งไหมเกี่ยวข้องทำเอา shotgun นะครับโอเคอ่ะรู้สึกว่าจะไม่ใช่เรื่องของ Man in the suit แล้วน่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปยุ่งด้วย แทรกแซงสิเออเออผมนึกตั้งนานอ๋อครับศัพท์มันนะประมาณนั้นแหละ เอาง่ายๆเลยกันเอ่อดูเหมือนว่าฟังดูแล้วมันจะแบบว่าเสี่ยงหน่อยๆนะ ที่จะเข้าไปที่ทำงานกับลูกซองเนี่ย แต่ฉันต้องการจะเก็บมันให้ได้นี่ครับ put down ครั้งเดียวเพื่อทุกคน once and for all ครั้งหนึ่งเพื่อทุกอย่าง อ่า เป็นคนที่น่าจะโดนไอ Man in the suit ทำร้ายเพื่อนหรือว่าทำร้ายญาติอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ผมแค่เดานะ ถ้าถูกนี่ก็อย่าหาว่าผม spoil รู้สึกว่ารูปลักษณ์ของ Man in the suit มันเปลี่ยนไปนะครับ ไม่เข้าใจไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่คิดว่าโทโฮน่าจะเป็นคนทำโทโฮรู้สึกว่าจะมั่นใจนะครับกับแผนแผนนี้ เดี๋ยวโทโฮวางแผนอะไรจะจับ Man in the suit เลยเอ่อยังไงซะ ความมั่นใจของเขาก็ต้องเอาไปทดสอบก่อนอต้องพูดไม่แน่ใจว่าเอาไปทดสอบหรือว่าต้องถูกทดสอบ ภาษามันแปลกๆนะผมขออภัยด้วยถ้าผมแปลแปลกๆ They only had one last thing เขามีสิ่งสุดท้ายที่จะถ่าย Man in the suit was behave properly มีพฤติกรรมปกติ เพราะว่ามีการป้องกันที่แน่นหนา security heavy security ภาษามันแปลกจริงอ่ะอือหือ โอเค Man in the suit ไม่สามารถกัดได้นะครับ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำสูทของจีโรราเนี่ยมันแข็งแรงนะครับ กัดไม่เข้านั่นเอง แต่ก็กัดนี่หว่า ยังไงซะพวกเขาลืมอะไรไปบางอย่าง ใช่คอมันบาง กัดคอชูอา ถ้ามันกัดคอนะครับ เอ่อมาเพราะว่าคอมันเป็นส่วนที่บอบบางที่สุด อืม ตามรูปนะครับ ในสูทก็จะเป็นหัวตรงกลางแล้วก็มือแบบนี้นะครับ ไว้ อ่า มันจะมี อ่า เหมือนที่บังคับอ่ะ ให้อ้าปาก กำปุ๊บอ้า กำปุ๊บอ้า อะไรแบบนี้ อ่า ในช็อตสุดท้าย The Man in the Suit ไม่ทำอะไร แค่อยู่ตรงนั้นเฉยๆ และก็เริ่มสั่นเนี่ยสั่นแรงขึ้นแรงขึ้น ตัวสั่น Start Shake Violently ทีมพยายามจะทำอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อให้ อ่านไม่ทัน <laughs> เพื่อให้กิโดล่าเนี่ยเข้าไปใกล้ๆนะครับ But the suit actor of Ghidorah got got too close อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ทว่า เอาผมแปลใหม่ก่อน ทีมพยายามจะทำอะไรบางอย่างครับ แต่ทว่าจีโดร่าเนี่ยอยู่ใกล้กับ Man in the suit มากเกินไป เออ อือหือ กัดเข้าที่หัว Man in the suit หยำหัวจีโดร่า แต่ข้างบนมันเป็น puppet นะ มันเป็น หุ่นนะ โอเค หยุมหัวไปแล้ว มีเลือดไหลออกมาด้วยเหรอ กีโดล่ามีเลือด อย่าบอกว่ากีโดล่าก็กลายเป็น Man in the suit แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ผมแค่เดา ผมไม่ได้ spoil Man in the suit อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ใช่เลือดจีโดร่านะเงี้ย Man in the suit รู้สึกว่าจะแหวะอะไรออกมา สีแดงเนี่ยเดือด ออกมาจากปากแล้วก็ ยัดเข้าไปในหัวกิโดร่าโอ้ โอเค ยัดเลือดตัวเองเข้าไปเหรอ แล้วทีนี้ไอในจีโดร่ามันก็อาจจะกลายเป็น Man in the suit next อ๋อ acid กรดนี่ครับ อืมกรดก็เลยเข้าไปทางหัวนะครับ แล้วก็ไปทาง ทางแขนของนักแสดงที่ใส่สูทอยู่ That's supposed to be neck อืม น่าจะไหลเข้าไปทางแขนแล้วก็มา ที่คอ เฮ้ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ มันทายาทอสูรเหรอ เอ่อนี่มันเกิดขึ้นตอนผมกำลังจะเข้าไปในสตูดิโอ ยังไงซะ เอ่อพวกคนงานเนี่ยก็กำลังสับสน แปลยากมาก confuse เนี่ยคือผมใช้ทับศัพท์บ่อยนะครับก็เลยจะออกมา <laughs> สับสนมึนงงอะไรแบบนี้ อืม เขาน่าจะ สับสนเรื่องผมเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเอาปืนใส่ไปในเคสกีตาร์นะครับในกล่องกีตาร์อ่าฮะ shotgun เออผมก็เอาปืนซะงั้น เป็นใครใครก็งงสิวะ พวกเขาหยุดผมแล้วก็ถามผมว่า หายไปไหนมา เดี๋ยวทำไมอ่ะ เป็นผู้เกี่ยวข้องแต่ถามว่าหายไปไหนมาอะ ผมถามกลับไม่ใช่ผมโดนไล่ออกเหรอ อ๋อ หนึ่งในพนักงานแต่ทำไมต้องเอาลูกซองมายิง Man in the suit อ่าฮะ พวกเขาตอบกลับมาว่า นายไม่เคยโดนไล่ออกนะ ไอ้นี่ใครก่อนรู้แล้วล่ะว่าเป็นหนึ่งในคนงาน อืม อันนี้น่าจะภาพในสตูดิโอ เอ่อผมแหกออกมาไม่สนใจคำพูดพวกเขานะครับแล้วก็เห็นว่า ภายในห้องมี power box น่าจะกล่องไฟฟ้าเนี่ยเออนี่แหละ อืมฮึ โอเค เมื่อเขาสังเกตเห็น เขาก็วิ่งไปหา power box และมันก็เกิดขึ้นเร็วมาก อ้าว เสียงเปลี่ยน ไอ้ยะ ไอ้ยะมีคลิปด้วย โอ้ my god เออ เดี๋ยวโทโทโฮ ศัตรูมึงเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่น่าจะใช่แล้ว โอ้โหสตูดิโอถ่ายหนัง ผมว่าไม่ใช่แล้วหรอ อ่ารอดูก่อนรอรอดูก่อน อือหือ โอเคกล้องอ๋อกล้องหล่นยิงแล้วเปี้ยงหนึ่ง อืม แล้วมาเก็บคืน ตายไหม โอเค เฮสเลสไปแล้วนะครับ หายไปทั้งหัว ก็นะ ลูกซองนะครับ เข้าใจว่ามันคือ shotgun อ๋อเดี๋ยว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  เอา โอ้ my โอ้ยผมหยุดให้มันภาพเออเอออุ้ยภาพนี้ยังแจ่ม เหมือนหัวจะงอก ผมว่าการฆ่า Man in the suit นี่ทำไม่ได้แล้วนี่ครับ หัวมันงอก เอาเอาโอ้อยากได้ภาพแจมๆโอเคภาพนี้ก็ได้อยู่นะครับ อืม เหมือนหัวมันงอกออกมาจากคอ แล้วก็ยังมีปากข้างล่างอยู่ อ่ากรามข้างล่างอยู่แบบเออ อืมเหมือนที่ผมพูดนะครับ มันเริ่มไม่ใช่คนแล้วล่ะ ไม่ใช่แม้แต่ godzilla ตอนนี้ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่าขยับได้นี่หว่า นึกว่าเป็นแค่รูปภาพมันขยับอยู่ ว่าแต่มันขยับอะไรก่อน โอ้ยเสียงหยุดหยุดติดติดหยุดหยุดนี่ ทำผมหงุดอะ มีอะไรงอกออกมาหรือไหลออกมา เหมือนหน้าคนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ผมเริ่มงงแล้ว อ่ะภาษาญี่ปุ่นใครอ่านออก เออ ผมเข้าใจว่า analog horror เนี่ยมันมีอะไรให้เราคิดเยอะนะครับซึ่งผมก็คิดแล้วก็วิเคราะห์ไปเยอะอยู่ ว่าแต่ตอนจบมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่า Man in the suit จะไม่ตายนะครับมีหัวงอกขึ้นมาแล้วมีอะไรงอกขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วชายคนนี้คือใครแน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในพนักงาน ในกองถ่ายนะครับซึ่งอาจจะมีความแค้นอะไรสักอย่างกับไอ้ Man in the suit นี่แหละพกลูกซองมา ซัดหน้ามันซะเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่าแล้วเขามีความแค้นอะไรยังไงกับมัน อืม Analog Horror มักจะฝากอะไรเอาไว้ให้พวกเราคิดเสมอ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า ไป สวัสดีครับ เจ๊